ขออ่านกลอนไม่ใช่กลอนโคลงสี่สุภาพ ที่อาตมาเขียนไว้หน้าปกเราคิดอะไรฉบับ319มันก็ได้ขยายความ เพราะว่าสิ่งที่ทำไว้นี่มันเกี่ยวกับมนุษย์ เกี่ยวกับสังคมประเทศชาติ เกี่ยวกับธรรมะเกี่ยวกับพุทธธรรม ศาสนาพุทธกับประเทศไทย ประเทศชาติประเทศไทยกับคนไทยเนี่ย มันมีนัยยะที่สำคัญมากที่มันสัมพันธ์กันอยู่ มัน ผนึกกันอยู่ในความเป็นชีวิตความเป็นวิญญาณ ลึกซึ้งนะ ฉบับที่319ชื่อฉบับว่าชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ปัจจุบัน ชาติศาสตร์กษัตริย์ไซ ในไทย ปัจจุบันนั้น ไฉน ฉากแท้ คำว่าฉากนี่อยู่ในเครื่องหมายคำพูดเลย หมายความว่าอะไร ฉากหน้า ฉากหลัง ที่สามารถคนสามารถเห็นฉากได้ คนเห็นได้ฉากหน้า ฉากหลังเห็นไม่ได้ คนที่เห็นทั้งฉากหลังฉากหน้า คนที่ไม่เคยโผล่ออกมาฉากหน้าเลย อยู่แต่ในฉากหลัง ก็มี นะ ปัจจุบันนั้นไฉนฉากแท้ มีสัจจะอะไร ทรงอยู่ ทรงอยู่หมายความว่า ธรรมะ ธรรมะเป็นความทรงอยู่ คุณโทษชนะแพ้ วิเคราะห์บ้าง บารณี บารณีเป็นภาษาของคำกลอนเขาเป็นสร้อยของคำกลอนเขา วิเคราะห์บ้างตามนี้แหละนะ งั้นนะ หนึ่งมี กษัตริย์ เลิศล้ำธรรมคุณ หนึ่งมีกษัตริย์นะ เป็นระดับหนึ่ง ประเสริฐเกิดเกินกรุณ เกียรติก้อง ประเสริฐมีกษัตริย์ประเสริฐเกิดเกินกรุณ เกียรติก้อง พระจริยวัตร ชัดกว่า สุนทรีสุด พันนา มีพระจริยวัตร สวยสดงดงามเกินจะพรรณนา ไทยทั่วเทศแซ่ซอง เทิดไทย บารมีบารมีหมายความว่า สิ่งที่แต่ละผู้แต่ละคน มีในตนเอง เป็นสิ่ง ประเสริฐ ที่ได้สะสมมา ตามกรรมตามวิบาก บารมีทางธรรม บารมีทางโลกมีได้ทั้งสองใน โดยเฉพาะบารมีทางธรรม ยังมีนัยยะเป็นโลกี นัยยะโลกิยะกับนัยยะโลกุตระด้วยนะ นี่กษัตริย์หนึ่งแล้วเลอคุณ ชาติเหล่า ก็ตุนทุน ทบถ้วน เป็นอธิปไตยบุญ แบบพุทธ เน้นว่าเป็นอธิปไตยบุญ นะซึ่งเป็นชาติที่ได้มีสิ่งหนึ่ง ที่ตุนเป็นสมบัติเอาไว้ในตัวนี่ทบแล้วทบอีก เต็ม ละทวนเต็ม เป็นอธิปไตยบุญแบบพุทธ หมายความว่าอะไร ถ้าเป็นทางโลกเขาก็มีความหมายแต่โลกีบุญคือโลกีเท่านั้นบุญหมายความว่ากุศล ของเขามีเท่านั้น แต่ที่ถูกต้องนั้นไม่ใช่บุญไม่ใช่กุศล จะเรียกว่ากุศลก็ไม่มีคำพูดว่าเป็นกุศล เพราะมันสุดยอดเลิศที่สุดของกุศลละ เพราะเป็นเรื่องของโลกุตระ บุญคือตัดกิเลสขาดได้จริงๆ บุญนี่ต่อจากฌาน ฌานคือพลังงานที่คนจะต้องปฏิบัติจรณะ15วิชา8ให้เกิดฌานฌานนั้นจะเผด็จ ตัดกิเลส ฌานตัดกิเลสเสร็จก็เกิดบุญ ตัดสิ้นอาสวะก็เป็นบุญนะ สิ้นอาสวะได้ก็เป็นบุญ เพราะถ้าเผื่อว่าไม่มีพลังงานไม่มีสมาธิไม่มีทางสร้างบุญได้ สมาธิถึงจะสร้างบุญได้ถึงจะ กำจัดกิเลสได้จนสิ้นอาสวะได้ นะเป็นอธิปไตยบุญเป็นอธิปไตยคือ พลัง คือพลังของประเทศพลังของมวลมนุษยชาติพลัง ของพฤติกรรม พลังของความเคลื่อนอยู่ของมวลทุกอย่างที่ผสมกันอยู่เกิดพลัง เป็นบุญแบบพุทธ เพราะสัมมาทิฏฐิล้วนสัมผัสต้องมีกาย อันนี้ก็อธิบายเป็นธรรมะของพระพุทธเจ้าของธรรมะเป็นพุทธศาสนาว่า บุญจะต้องมีสมาธิฐิต้องสัมผัสถูกต้อง กาย บรรยายกาย ค่อยกระเตื้อง ศาสตร์ ธรรมศาสนา นะบรรยายคำว่ากายอาตมานี่บรรยายคำว่ากายมาค่อยๆกระเตื้องขึ้นมาบ้าง ว่ารูปและนามสัม ประสิทธิ์พร้อม จะมีคู่กายเนี่ยมีรูปกับนาม เป็นพลังงาน ที่เป็นพลังงานระดับสัมประสิทธิ์ระดับ ก้าวหน้าระดับคูณเลยระดับยกกำลังด้วย ปฏิบัติชัด กายดำรวจจิตนั่นแหละ ถ้าปฏิบัติถูกต้องปฏิบัติชัด กายรูปนามเนี่ย จะคอย เป็นตำรวจหรือดำรวจ ดำรวจนี่เป็นภาษาไทย ถ้าตำรวจก็เป็นภาษา บาลีเขา หรือมาจากตรวจ แล้วก็มาเป็นตำรวจแล้วก็มาเป็นดำรวจ แต่ดำรวจไม่ค่อยพูดกันอาตมา ดัดจริตเอาคำว่าตำมาเป็นดำซะเนี่ย ไม่อยากจะใช้คำว่าตำ นะ ประเดี๋ยวจะไปหมายถึงบุคคลตัวตนเจ้าหน้าที่ตำรวจเนี่ยมันไม่ใช่ อันนี้มันหมายถึงธรรมะ ปฏิบัติชัดกายนี่คือตำรวจ กายนี่คือดำรวจคือผู้ตรวจจิต นั่นแหละ จึงจะไปอ้อมค้อม จับเป้า พุทธธรรม พุทธธรรมนั่นแหละกลันตัวมอมานะ จึงจะถูกตรงต้องมีความรู้ในเรื่องของกายชัดเจนจึงจะไม่มีอะไรหลุดอะไร หล่นอะไร พร่องบกพร่อง ไม่อ้อมไม่ค้อม จับเป้าของธรรมะได้ สำคัญสมาธิต้องเรียนกาย เพราะสมาธิของพุทธนี่จะต้องเรียนกาย แต่พุทธยุคนี้หลายเลอะล้วน แต่พุทธธรรมยุคนี้เนี่ยพุทธศาสนายุคนี้เนี่ยเลอะ มากมายหลากหลาย ต่างกันไปเลอะเยอะ เป็นความเลอะเลอะที่เยอะแยะ นะเป็นความเลอะเลอะเทอะเทอะต่างผิดมันผิดมันเพี้ยนออกไปเยอะ มากมายหลากหลาย เห็นผิดว่า กาย หมาย แค่ร่าง ไปเห็นผิดว่า กายเนี่ยคำว่ากายเนี่ยหมายเอาแค่ร่างแค่สรีระ วิโมกข์แปดจึงไม่ถ้วน ดังถ้อย ศาสดา เพราะคำตรัสพระพุทธเจ้าพระศาสดาพระพุทธเจ้า ตรัสเรื่องวิโมกข์แปด ก็ไม่รู้เรื่องเพราะวิโมกข์แปดครบทั้งรูปและนาม วิโมกข์แปดเขาก็คืออ้าววิโมกข์ ก็คือสมาบัติชนิดหนึ่งที่เป็นนั่งหลับตา นั่นนะเข้าวิโมกข์ เข้าวิโมกข์ เข้าสมาบัติของเขา ซึ่งมัน ผิดไปไม่เป็นศาสนาพุทธเลยทุกวันนี้ สัมมาสมาธิแท้ ธรรมะสอง สัมมาสมาธิของพระพุทธเจ้าแท้ๆนั่นนะ มีธรรมะสองประการเสมอ กายย่อมมีใจครองสัมผัสพร้อม มีกายมีใจ พร้อม ครองอยู่ร่วมกัน นอกใน จึงจะสนอง สังขารครบ สามแห่ ต้องมีทั้งภายนอกทั้งภายใน จึงจะครบ สังขารสาม พุทธถูกเดียรถีย้อม จึงย้อน กลับมิจฉา ถูกเดียรถีมายอมเอาไปหมดเลยตอนนี้เนี่ยเป็นสีเดียรถีหมดเลย ยอมทั้งภายนอกภายในยอมทั้งกายทั้งจิตกลายเป็น ตัวตนของเดียรถีหมดเลย นะแล้วก็เลยกลับไปเป็นมิจฉากัน ศึกษาพุทธมาก เพี้ยนผิดมา เพราะฉะนั้นผู้ที่ศึกษาศาสนาพุทธมาเนี่ยเพี้ยนเพี้ยนผิดผิดมาเนี่ยกว่าปัจจุบันจักพา พุทธกระเตื้อง เพราะฉะนั้นอาตมาให้การศึกษาพุทธมาที่ผิดที่เพี้ยนเนี่ยที่ผิดเนี่ย มาจนกระทั่งเดี๋ยวนี้51 ปี ย่างเข้าไปแล้ว มาถึงปัจจุบันนี้กว่าจะพาพุทธกระเตื้องได้เนี่ย ไทยมีกษัตริย์สาร สืบอย่างสำคัญเลย เพราะประเทศไทยเนี่ย มี พระเจ้าแผ่นดิน กษัตริย์สืบสานเป็นพุทธมามกะมาทุกพระองค์ สืบสานมาตลอด มาถึงยุคนี้ ก็ยิ่งชัด อย่างรัชกาลที่9เนี่ย
ครับ
ตรัสชัดเจนเลยว่า คนต้องมาเป็นคนจน ประเทศชาติต้องบริหารแบบคนจน ต้องมาเป็นคนขาดทุน อย่าไปเป็นคนกำไร ไม่มีมนุษย์ ธรรมดาของโลกที่ไหนจะ พูดภาษาอย่างนี้ จะกล่าวคำอย่างนี้นอกจากผู้ที่เป็นโพธิสัตว์โลกุตตรธรรม โลกุตระบุคคล จึงจะ ใช้ถ้อยคำภาษาที่สื่อออกมา เป็นโลกุตระอย่างนี้ ไปเห็นดีเห็นงามได้ไงให้ประเทศชาติเป็นคนจน ให้ประเทศชาติขาดทุนอย่าเอากำไรเขานะ ขาดทุนของเราเนี่ยคือกำไรของเรา ไม่บอกขาดทุนเนี่ยคือกำไร นักเศรษฐศาสตร์ก็บอก ทำไมพูดอย่างนี้ยังไง นะ ซึ่งฟังแล้วมันทวนกระแสโลกมันตรงกันข้ามกับความเข้าใจอันสามัญของโลกเขาจริงๆมันไม่ใช่สามัญของโลกมันวิสามัญจริงๆนะ มันจะเป็นไปได้ยังไงพวกเราสงสัยไหม สงสัยไหม มาเป็นคนจนสงสัยไหม มาขาดทุนสงสัยไหม
ไม่สง
แล้วไอ้อย่างนี้คนเจริญสงสัยไหม คนขาดทุนนี่คนเจริญสงสัยไหม เป็นคนจนนี่คนเจริญสงสัยไหม แล้วมาเป็นหรือเปล่า มาเป็นอีก มันน่าฉงนนะ คนเขาก็เลยมองพวกเราเนี่ยว่า มันคนประหลาดประหลาดอยู่ในโลกมันไม่มีคนอย่างนี้กัน แต่มันอยู่กันดีหรือ
ดูยัง
อยู่กันดีด้วยสุขสำราญเบิกบานใจ มีเหตุปัจจัยของ โลก ที่เข้ามากวนโลกเช่นเดี๋ยวนี้โควิดมากวนนี้พวกเราก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลยกับโควิด เศรษฐกิจ ย่ำแย่ ก็ไม่ได้เดือดเนื้อร้อนใจอะไรเลย ไปถึงขั้นการเมืองเขาเดือดร้อน เราก็อยู่กันไม่ได้ไปทำอะไรให้ ประเทศชาติที่จะต้องไปถ่วงไปดุลไปถ่วงไม่ถ่วงดุลด้วยไปถ่วง ไปทำอะไรอะไรให้แก่ประเทศชาติต้องหนักอกหนักใจ ผู้บริหารต้องมาวุ่นวายกับชาวอโศก ไม่มี มีแต่ชาวอโศกช่วยประเทศชาติได้ยังไงก็ช่วยไป เพราะว่าประเทศไทยนี่มีพุทธศาสนา มีกษัตริย์ทุกพระองค์เป็นพุทธมามกะ ได้สืบสานมาอย่างสำคัญ70 ปีพระเปลื้องปลดฟื้นดินธรรม 70 ปี ในหลวงทรงงานมา ได้ ประกาศ โลกุตรธรรม ให้ในหลวงร10ได้สืบต่อยอด ในหลวงร10ก็ ทรงรับ ต่อยอด ที่ในหลวงร9ส่งไว้ ได้ แหม ฟื้นโลกุตรธรรมขึ้นมาในประเทศไทยได้มากเลย อาตมาก็ไม่เก่งนะอธิบายเป็นภาษาสื่อออกไปให้คนเห็นเป็นรูปธรรมเป็นอะไรชัดๆไม่ได้ มันเป็นยังไงรูปร่างของโลกุตระ ในหลวงท่านสื่อ ชาวอโศกไม่ต้องพูดเลยชาวอโศกนี่ประพฤติจริงๆเลย ไม่ใช่สื่อเท่านั้น เอาจริงเอาจังเอาชีวิตมาทุ่มกับโลกุตระเลย มีชีวิตจิตใจ เต็มทั้งร่างทั้งกายทั้งจิต เป็นโลกุตรธรรมเต็มรูป แล้วก็ได้อาศัยโลกุตรธรรมนี้อยู่ สุขสำราญเบิกบานใจ ตาม มาเป็น คนเจริญมีวรรณะเก้า มาเป็นคนเลี้ยงง่ายเป็นคนบำรุงง่าย นะ เป็นคนจน กล้าจน อภิชะ มักน้อยเนี่ย ชอบน้อยๆไม่ได้ชอบอะไร มากมายหลากหลายอะไรเยอะแยะ มันหนัก นะพอใจมันมีพอ มีน้อยๆนี่พอ ไม่แสหาไม่ดิ้นรนอะไรแบบโลกโลก นะ เดี๋ยวฟังตรงนี้แล้วว่าไม่ดิ้นรนไม่แสหา ฟังนี่เป็นภาษาไม่ค่อยดีหรอก แต่เขาจะฟังเป็นดีว่ามันก็เป็นคนอยู่เฉยๆเป็นคนไม่ ทำงานเป็นคนไม่พัฒนาเป็นคนไม่เจริญสิที่ไหนได้ฟังต่อไป แม้จะมีความพอนี่แหละ นะเป็นคนขัดเกลา นะขัดเกลากายวาจาใจ เป็นคนมีหลักเกณฑ์ในการปฏิบัติ นะมีศีลสมาธิปัญญา มีศีลหรือมีทูตะมีหลักเกณฑ์ปฏิบัติที่เจริญ สูงส่ง จนคนเขาหาว่าเคร่งตรงสุดโต่งได้ ทูตะเนี่ย มีหลักปฏิบัติจนกระทั่งปฏิบัติแล้วได้มรรคได้ผล จนคนเขาหาว่าเป็นคนสุดโต่ง เนี่ยชาวอโศกเนี่ยก็จะหาว่าคนสุดโต่งเคร่งเกินไป คุณเคร่งหรือเปล่าเครียดหรือเปล่า ไม่ได้เคร่งนี่เครียดอะไร มาเป็นคนจนมากินมื้อเดียว ไม่ต้องสะต้องสม และแถมนี่แหละคือไม่สะสมอุปัจจยะมีอาการกายวาจาใจอย่างน่าเลื่อมใสอย่างเงี้ย เป็นคนอย่างเงี้ย กายกรรมก็น่าเลื่อมใสวจีกรรมก็น่าเลื่อมใสมโนกรรมเพราะ เป็นอยู่ด้วยกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมที่ ผู้มีปัญญาจะเห็นว่าโอ้โหคน อย่างนี้ในโลกนี่น่าเลื่อมใส แต่คนตาถั่ว คนโง่ คนไม่รู้ความประเสริฐของมนุษย์ก็จะเห็นว่าพวกเรานี่เป็นพวกรกประเทศ พวกไม่มีคุณค่าพวกอะไรเขาก็จะมองกลับกัน เป็นธรรมดาธรรมดาเป็นสัจธรรม นะ เพราะมีอาการที่น่าเลื่อมใสเพราะอะไรเพราะเป็นคนไม่สะสมอปัจจยะ ข้อที่8อปัจจยะแปลว่าไม่สะสม ไม่สะสมทรัพย์สินคานเงิน บ้านช่องเรือนจานข้าวของเพชรนิลจินดาแม้แต่เงินแต่ทองก็ไม่สะสม มีแต่สร้าง วิริยารัมภะ สุดยอดนี่ไขความเลยว่า ขี้เกียจหรือเปล่าไม่ขี้เกียจเลยมีแต่ยอดขยันวิริยารัมภะ เป็นผู้คนปรารภความเพียรอยู่ตลอดเวลา ทำงาน ขยันหมั่นเพียรถึงเวลาพักก็พักถึงเวลาเพียรก็เพียร วรรณะเก้าเนี่ยเป็นเครื่องชี้บ่ง วรรณะเก้าเนี่ยคือ the classes ผู้ที่มีวรรณะเก้าคือคนคลาสสิก ผู้ที่มีวรรณะเก้า เป็นคนคลาสสิก เพราะฉะนั้นคนมองไม่ออกว่าคนโลกุตระนี่คือคนคลาสสิกคลาสสิกอย่างไร ชาวโศกนี่แหละมนุษย์คลาสสิก ผู้มีภูมิปัญญาแท้จึงจะมองออกว่าอ๋อคนที่คลาสสิกของโลก คือคนอย่างชาวอโศกนี่แหละ เป็นคนมีคลาสเป็นคนมีวรรณะเป็นคนมี ไม่ใช่ชั้นวรรณะแบบ อินเดียเขานะแบ่งชั้นอันนั้นมัน กดขี่แบ่งชั้นอันนี้ไม่ได้แบ่งชั้นแต่มีความสูงของ วรรณะมีความสูงของความเจริญ ของขีดชั้นมนุษยชาติ เป็นความเจริญจริงๆเป็นสัจธรรม ซึ่งพูดไปแล้วก็ คนก็ว่ามันอวดตัวอวดตน มันคุยโม้อวดตัวว่าดี ไม่รู้จะพูดยังไงเพราะว่าคนดีจริงๆและจะไม่ให้พูดว่าคนดีจริงๆเนี่ยเป็นคนดี มันก็คนโง่คนบ้า คนเมา เราไม่ใช่คนโง่ไม่ใช่คนบ้าไม่ใช่คนเมาอย่าได้พูดผิด ก็พูดความถูกตรงตรงตรง ไม่ได้กระมิดกระเมียนไม่ได้ขวยอายไม่ได้มังกุไม่ได้ สะทกสะเทือนสะท้านอะไรพูดตรงตรงซื่อๆไม่มีจิตสะดุดอะไร พูดความจริงตามความเป็นจริงรายงานความจริงบอกกันไปซื่อๆคนมันก็มีกิเลสว่า ไอ้พวกนี้นะมันเขามองไม่ตรง เขาฟังพวกเราไม่เป็นความตรง เขาพูดความตรง เขาก็ฟังเป็นความคดเพราะเขาเป็นคนคด มองตรงไม่ออก น่าสงสาร อาตมาว่าอาตมาเกิดมาชาตินี้เนี่ยมัน พูดแต่ความตรงพูดแต่ความจริงพูดแต่สิ่งเป็นสัจจะ คนที่เขาไม่ตรงเขาฟังแล้วมันก็ เบี้ยวเบี้ยวบิดบิดแล้วก็มองไปอย่างนั้นเพราะเขารู้ไม่ได้ เขารู้ความถูกต้องความดีงามความประเสริฐสูงสุดอะไรไม่ได้ มันเป็นความไม่ฉลาดของเขาเองมันก็เลยต้องว่าไปอย่างนั้น ทีแล้วว่า เทวะซึ่งแปลว่าสองเนี่ยภาษาบาลีเนี่ยเทวะเนี่ยแปลว่าสอง มันต้องมีสองเกิดมาเป็นคนนี่คุณจะต้องมีหนึ่งวัตถุ ดินน้ำไฟลมประกอบกันปรุงแต่งกันอยู่แล้วมีจิตวิญญาณเป็นตัว ประธานควบคุม คุณแยกดินน้ำไฟลม ธาตุวัตถุ กับจิตวิญญาณที่ร่วมกันเป็นชีวะไม่ได้หรอก พระพุทธเจ้าตรัสรู้จนกระทั่งว่าดินน้ำไฟลมร่วมกันแล้วแล้วก็มีพลังงานที่เป็นชีวะในระดับพีชะ ท่านก็ตรัสรู้แล้วว่าอันนี้นะมันไม่มีความละเอียดละออพระพุทธเจ้าตรัสรู้ไม่มีเวทนาไม่มีวิญญาณ ไม่มีทุกข์ไม่มีสุขไม่มีบาปไม่มีบุญ แต่พอจิตเป็นจิตนิยามแล้ว เพราะฉะนั้นคนคุณเกิดมาคนเป็นจิตนิยามคุณเป็นคุณคุณก็ปฏิเสธตัวเองไม่ได้ คุณก็ต้องเป็นผู้ที่ บริหารจิตของคุณเอง ทำตนเองให้เป็นจิตแบบพีชะไม่สุขไม่ทุกข์ แต่ยังไงยังไงจิตของคุณก็เป็นพลังงานที่มันมี เต็ม ความเป็นจิตนิยาม ทำให้เป็น พีชะได้ที่เหลือ จิตพลังงานที่เหลือ คุณก็เอามาใช้แต่คุณอาศัยความเป็นพืชเป็นพีชนิยามสบายไม่มีทุกข์ไม่มีสุขไม่มีบาปไม่มีบุญแล้วเพราะว่ากิเลสหมดแล้วเป็นคนที่กิเลสหมดถาวรแล้ว ก็มีจิตที่บริสุทธิ์สะอาดไม่มีอคติ ไม่มีรักมีชังใครเป็นคนยิ่งกว่าพระเจ้า เพราะพระเจ้าจริงๆยังไม่ปรากฏตัว และพระเจ้าจริงๆก็มีตัวตน แต่นี่ไม่มีตัวตน คนที่โลกุตตรธรรมเป็นพระอรหันต์ขึ้นไปเนี่ยไม่มีตัวตน แต่เป็นคนมีจิตนิยามมีกรรมกายกรรมวจีกรรมมโนกรรมครบพร้อม คล่องแคล่วด้วย กายปาคุญญตาจิตก็คล่องแคล่วกายมจิตตปาคุญญตาคล่องแคล่วว่องไว เพราะงั้นทางกายก็ว่องไวเพราะมีจิตเป็นประธาน มันพระอรหันต์ไม่จะเป็นคนซึมซึมเสื่องช้าๆไม่ช้าไม่ทันการหรอกแต่ช้าๆเนี่ยโลกมันยิ่งเร็วขึ้นเร็วขึ้น เพราะพระอรหันต์ต้องเร็วทันเวลาทันยุคทันสมัย พระอรหันต์ยุคนี้มันยุคโหยุคไวไฟนะ ยุคไวไฟนะ
ยุค 5G